ม้าพันธุ์ไทยมาจากไหน มันเป็นม้ามองโกจริงเหรอ แล้วมันมาจากไหน เดี๋ยวนี้มีคำตอบ Howdy สวัสดีครับ ผมปอนจากคาวบอยไทยใครก็ได้นะครับแล้ววันนี้คุณก็อยู่ในรายการคาวบอย หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่ใช้ความรู้ในเรื่องที่คาวบอยอย่างคุณเนี่ยต้องรู้นะครับ ก็มาถึงสัปดาห์นี้นะครับ หลังจากที่คลิปก่อนเป็นม้าสายพันธุ์ของนอกไปแล้วสำหรับวันนี้มีคนขอมา อยากให้ผมพูดเกี่ยวกับม้าสายพันธุ์ไทยนะครับ หรือม้าแกลบที่เรารู้จักกันดีนั่นเองเนาะว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะไปเข้าเรื่องนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันได้เลย
ม้านะครับจัดเป็นสัตว์ที่ไม่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเจาะลึกถึงความเป็นมาของม้าไทยเนี่ยต้องล่วงลึกไปจนถึงหน้าประวัติศาสตร์โลกนะครับย้อนไปไกลกว่า ห้าพัน ปีเลยทีเดียว ซึ่งณตอนนั้นนะครับประเทศจีนเป็นชนชาติแรกของโลกครับซึ่งนำม้ามาเลี้ยงเพื่อการใช้งานทั่วไป หลังจากนั้นด้วยความแข็งแกร่งของม้านะครับจึงได้มีการพัฒนาให้ม้าเนี่ยกลายมาเป็นม้าเพื่อทำศึกสงคราม ม้าส่งข่าว ม้าพิธีการ รวมทั้งนำม้ามาใช้เพื่องานอเนกประสงค์ต่างๆนะครับจนกระทั่งเป็นสัตว์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจนกระทั่งกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงในตำนาน ซึ่งมีความผูกพันกับชีวิตของมนุษย์มาตั้งแต่โบราณกาล โดยม้านะครับเป็นสัตว์ที่แข็งแรงมีขนาดใหญ่จึงทำให้เกิดความผูกพันต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์มาอย่างเนิ่นนานตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ หากแต่ม้าส่วนใหญ่ที่พบเห็นมากในโลกปัจจุบันนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นม้าที่พัฒนาสายพันธุ์มาแล้ว โดยเกิดจากการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ไปมาเพื่อให้ม้าออกมามีลักษณะตามที่มนุษย์ต้องการในการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับม้าในปัจจุบันนี้นะครับจึงมีเพียงไม่แค่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับที่เจริญเติบโตกลายเป็นม้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ด้วยเหตุนี้นะครับม้าไทยจึงเป็นม้าจากธรรมชาติแท้ๆก็จัดอยู่ในกลุ่มควรค่าแก่การอนุรักษ์เป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากอาจจะกลายเป็นม้าจากธรรมชาติฝูงสุดท้ายของโลกแล้วก็เป็นได้หากเราจะมาเจาะลึกถึง ดี เอ็น เอ ม้าไทยนะครับ ย้อนไปในอดีตเมื่อเกิดการอพยพที่อยู่อาศัยหรือเกิดการเดินทางเพื่อค้าขายครับ แน่นอนว่าม้านะครับก็เป็นสัตว์ที่จะต้องถูกนำไปใช้งานด้วยเสมอนะครับ จากการอ้างอิงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทำให้เกิดการสันนิษฐานว่าม้าเป็นสัตว์ที่เข้ามาในประเทศไทยสมัยทวารวดีนะครับ โดยมีหลักฐานในเรื่องของการนำม้าเข้ามาค้าขายผ่านการเดินเรือ รวมทั้งการนำม้าเข้ามาเป็นเครื่องบรรณาการหรือนำมาขายให้ผู้คนได้นำไปใช้งานกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งซึ่งนำมาวิเคราะห์ในการเข้ามาของม้าในดินแดนสยามนะครับมาจากการศึกษาเรื่องเส้นทางม้าชาหรือ Tea Horse Road นะครับโดยเกิดขึ้นในช่วงคริสต ศตวรรษที่เจ็ดนะครับมาจากประเทศจีน โดยช่วงนั้นนะครับประชาชนชาวทิเบตมีความต้องการใบชาปู่เอ๋อมากนะครับหากแต่การขนส่งนั้นเนี่ยเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากเพราะต้องเดินทางผ่านภูเขาอันสูงชันบางครั้งก็เป็นพื้นที่อันตรายเป็นหุบเหวลึกอีกทั้งยังมาพร้อมลำธารอันมีน้ำไหลเชี่ยวนะครับโดยถ้าใช้กำลังมนุษย์เพียงอย่างเดียวก็คงจะไม่ไหวเพราะฉะนั้นเองครับจึงนำม้ามาเป็นเครื่องทุ่นแรงและเกิดเส้นทางการขายใบชาบนหลังม้าขึ้นนั่นเองนะครับและก็หลังจากนั้นครับม้าก็แพร่ไปสู่อินเดียเวียดนามแล้วก็ท้ายที่สุดก็เข้ามาสู่ทางตอนเหนือของประเทศไทยจนกระทั่งเกิดเป็นวัฒนธรรมในการเลี้ยงม้าขึ้นมานะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับหลักฐานชิ้นสำคัญล่าสุดที่พบได้ในประเทศไทยก็คือโครงกระดูกม้าที่มีความสมบูรณ์แบบมากๆครับซึ่งได้รับการขุดค้นพบจากโบราณสถานเวียงท่ากลางจังหวัดเชียงใหม่ครับจากโครงกระดูกเนี่ยที่มีความสมบูรณ์มากๆนี้เองครับจึงเป็นเครื่องช่วยยืนยันถึงการมีอยู่ของม้าไทยนับตั้งแต่สมัยอดีตกาลครับซึ่งหลักฐานทางโบราณคดีเนี่ยที่ได้มาจากเวียงท่ากานแห่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะมีความเก่าแก่สามารถย้อนอดีตไปในยุคหริภุญชัยนะครับโดยนอกเหนือไปจากโบราณสถานอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆรวมไปถึงโครงกระดูกมนุษย์ก็มีโครงกระดูกม้านี่แหละครับที่เป็นโบราณวัตถุชิ้นใหม่ที่น่าสนใจอย่างมากนะครับสามารถนำมาสานต่อในเรื่องของการศึกษาประวัติศาสตร์โบราณคดีม้าไทยในปัจจุบันที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับต้องได้รับการดูแลอย่างดีเนื่องจากม้าในปัจจุบันนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นม้าสายพันธุ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองจึงทำให้เกิดผลเสียบางประการเช่นอ่อนแอต้านทานโรคได้น้อยติดลูกยากเป็นต้นนะครับหากแต่ม้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยจะมีความแข็งแรงสามารถต้านทานโรคต่างๆได้ดีกว่านะครับอีกทั้งยังติดลูกง่ายเพราะฉะนั้นนะครับการรักษาสายพันธุ์ม้าไทยอันบริสุทธิ์นี้จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับแล้วเราจะมาพูดถึงลักษณะของม้าไทยกันบ้างนะครับสำหรับลักษณะต่างๆของม้าพื้นเมืองในไทยนะครับในเรื่องของความสูงนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนะครับแล้วก็จะมีโครงสร้างที่แข็งแรงมีกล้ามเนื้อที่สวยและก็แน่นนะครับแล้วก็เท้านะครับก็จะมีลักษณะกีบที่ได้รูปแล้วก็กีบแข็งมีความทนทานต่อสภาพอากาศต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของรูปร่างนะครับจะมีรูปร่างและสีผิวเหมือนกับม้าโบราณทุกประการนะครับคล้ายๆกับม้าสายพันธุ์มองโกเลียเลยจึงเหมาะสมเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในการเดินทางไกลหรือจะเป็นการลากของสิ่งต่างๆครับแต่เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้นะครับคนส่วนใหญ่ทั่วโลกนั้นเนี่ยจะใช้รถกันเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วการใช้งานในส่วนของม้าก็จะค่อยๆหายไปนั่นเองครับและนี่ก็เป็นข้อมูลม้าสายพันธุ์ไทยที่ผมหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังกันนะครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่าม้าไทยนะครับผมอยากจะให้คาวบอยทุกๆคนในประเทศไทยนะครับรักษาไว้เพราะถือว่าเป็นมรดกทางธรรมชาตินะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะดูแลไม่ให้มันสูญพันธุ์จากที่มันเหลืออยู่น้อยมากๆก็ช่วยกันอนุรักษ์รักษากันไว้นะครับเพราะในอดีตเนี่ยมันก็ช่วยเราสร้างชาติมาด้วยกันนะครับฝากไว้ด้วยเนาะอืม
ก็นั่นแหละครับเป็นประวัติที่ผมสามารถหามาได้สำหรับม้าสายพันธุ์ไทยแท้ๆนะครับหรือม้าแกลบที่เรารู้จักกันดีนะครับว่ามันมีต้นสายมาจากม้าสายพันธุ์อะไรแบบนี้นะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมหาเรื่องอะไรมาพูดหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไหนที่ผมสนใจผมก็จะไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับก็นั่นแหละเนาะก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เราใกล้จะถึง หนึ่งพัน sub เข้าไปทุกทีแล้วนะครับก็ขอ หนึ่งพัน sub สักเป็นของขวัญให้ผมปีใหม่แล้วกันเออเนาะก็ช่วยกันนะครับก็นั่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับจะได้เป็นความรู้ให้กับคาวบอยชาวไทยทุกๆคนนะครับก็นั่นแหละเนาะก็ฝากด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสุดท้ายนี้ใครไม่บอย คาวบอยครับ